สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ Khun mae thongma paplern ทุกท่านนะคะมื้อนี้จะมาพาไปเที่ยว ทะเลฝั่งภาคใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะคะแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อันนี้จะเป็นการละเล่นพื้นบ้านนะคะ เพื่อความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันนะคะ จะเล่นช่วงหน้าร้อนนะคะแสดงโชว์หน้าร้อน
Barque bleue, Principato David, Amicale des pêcheurs Saint-Aumol, vainqueur de l'adversaire.
เป็น เสาร์อาทิตย์นะคะ
Barque rouge, Wurtz Olivier, Société des jouteurs Balarécois.
ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะสภาพบ่ชัดบ่แจ่มนะคะ เพราะว่า สะท้อนน้ำนะคะน้ำกับแดดสะท้อนใส่กับกระจกนะคะก็จะเป็นวิบวับวิบวับแน่ มื้อนี้การแข่งเรือของฝรั่งเศสนะคะพี่น้อง
Une observation est donnée aux deux jouteurs pour avoir dépassé la garde.
แข่งแบบชูดกันนะ คะ เอาไม้ยู้กันนะคะถ้าฝั่งไหนตกก็คือแพ้ แต่ส่วนมากมื้อนี้นี่จะเสมอนะคะพี่น้อง ขอพี่น้องรับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ อันนี้เป็นประเพณีท้องถิ่นนะคะ
Ces jouteurs à l'embarquement, s'il vous plaît. Molto, Fabre, Wolf, Di Santo, Gras, Michelot, Saez, April, Rojas, Jam, Ran, Moreno, Fouquier, Mora pour la barque bleue, Cuciniello, Humbert, Arnaud, Liciardi, Sabatier, Marchadier, Brito, Delia, Lisanti, Dalmont pour la barque rouge, à l'embarquement, s'il vous plaît, messieurs.
วันนี้ก็คือเก่านะคะพี่น้องจะเป็นทีมสีน้ำเงินกับทีมสีแดงนะคะอันนี้ทีม
Barque bleue, Principato David, Amicale des pêcheurs Saint-Aumol, vainqueur de l'adversaire.
สีน้ำเงิน ล่องเรือเข้ามาแล้วนะคะ
Barque rouge,
ฝีพายเข้ามาแล้วนะคะ
Wurtz Olivier, Société des jouteurs Balarécois.
ก็จะมาชูดกันกับทีมเรือสีแดงนะคะ เสมอกันค่ะไม่มีใครแพ้ใครชนะนะคะ
Un avertissement est donné aux deux jouteurs pour avoir dépassé la garde.
ทางภาคใต้นะคะเพิ่นจะเฮ็ดการประมงแล้วก็จะมีนาเกลือนะคะเพราะว่าติดทะเล ทะเลใหญ่เลยค่ะ อากาศก็ร้อนนะคะภูมิประเทศ ทะเลก็สวยสะอาดนะคะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเศสนะคะก็ปล่อยให้ไปเที่ยวได้แล้วนะคะข้ามจังหวัดข้ามประเทศก็ได้ค่ะเพราะว่า ผู้ติดโรคระบาด2บาทนี่นะคะอากาศลดลงนะคะ
Barque bleue, Principato David, Amicale des pêcheurs Saint-Aumol, vainqueur de l'adversaire.
การเสียชีวิตก็ลด ลง นะคะ แต่ว่าไปไสก็
Barque rouge, Wurtz Olivier, Société des jouteurs Balarécois.
ไปด้วยความระมัดระวังคือเก่านะคะใส่หน้ากาก คือเก่านะคะ แล้วจะไปนั่งกินร้านอาหารนะคะ ก็ต้องมี อันนี้เกร็ดความรู้น้อยๆก็ต้องมีQR code พาสปอร์ต
Une observation est donnée aux deux jouteurs pour avoir dépassé la garde.
ได้รับการฉีดวัคซีน ครบแล้วนะคะ ถึงไปนั่งกินในร้านอาหารได้นะคะ จะเข้าไปสถานที่ท่องเที่ยว เขาก็ขอตรวจมีโค้ดบอ อันนี้สำหรับยายทองมากับพ่อบ้านนี่ก็มีแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปใส่มาใส่ได้
Barque bleue, Eric Claude,
ทั่วยุโรปแล้วนะคะ
Amicale des pêcheurs Sept-Molles.
เพราะว่าเฮ็ดแบบ QR code พาสปอร์ต
Barque rouge, Kawi Aziz, de la Société des jouteurs Frontignanais.
วัคซีนนะคะ นี่มาอีกแล้วค่ะ เรือสีน้ำเงินนะคะ จะชูดกันอีกนะคะ อันนี้ก็คือเสมอกันเหมือนเดิมนะคะ ตกทั้งสองฝ่าย เจอกันวิดีโอหน้านะคะ โชคดีค่ะ